มาค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ <coughs> มีน้องท่านนี้นะคะเธอบอกว่าเธอติดต่อรู้จักกับ แฟนต่างชาติคนนี้นะคะแล้วก็ เขาก็ส่งเงินมาให้เธอใช้นะคะหลังจากที่คุยกันหลังจากที่เขามาหามาเจอตัวมาอะไรกันแล้วนะคะแล้วทีนี้ พอบรรดาเพื่อนๆนะคะหรือชาวบ้านที่อยู่ในเฟซของเธอที่ รู้ว่าเธอมีแฟนต่างชาติแล้วเขาก็เป็นสายเปย์นะคะ เขาก็พากันมา add นะคะ add เข้าไปจีบเข้าไปอ่อยเข้าไปแนะนำตัวกับแฟนของเธอนะคะซึ่ง เธอก็เป็นอะไรที่นอยมากนะคะ แล้วแฟนเขาก็จะ ก๊อปปี้นะคะเอามาให้เธอดูว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้นะคะ แอดฉันมาเป็นเพื่อนเธอรู้เปล่ารู้จักเธอหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเขาไม่ได้สนใจอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวเขาเดือนมีนาเนี่ยวันเกิดเธอนะคะเธอก็เขาจะจัดการเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรทุกอย่างให้เธอทั้งหมดนะคะ เรื่องนี้นะคะคือเราห้ามผู้หญิงพวกนั้นไม่ได้ นะคะเราห้ามเขาไม่ได้หรอกขนาดคนไม่รู้จักกันนะคะ เขาก็ยังมาแอดเอาแฟนชาวบ้านนะคะมาอ่อยมาส่งคำหวานมาจีบมาอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะความมักง่าย นะคะเพราะอะไรเพราะไม่ต้องไปหายากเข้าไปจีบแบบนี้ง่ายๆเอาแล้วก็มีกูรูบางคนนะคะ เขาก็สอนแบบนี้เหมือนกันนะคะคือไปแอดเอาแฟนชาวบ้านอย่างเงี้ยมีนะคะป้าแก้วได้ยินมาอยู่นะคะ คือเป็นฝรั่งที่มีตัวตนจริงๆไม่ต้องไปกลัวว่าเป็นสแกมเมอร์นู่นนี่นั่นนะคะ มันก็พูดยากแต่เราต้องเชื่อมั่นในผู้ชายของเรานะคะถ้าแฟนเราไม่เล่นด้วยแล้วก็ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเขาเล่นด้วยก็ แสดงว่า ศีลเราไม่เสมอกันกับเขานะคะเขา รักเราไม่มากพอนะคะ ถ้าเลิกกันนะตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าต่อไปในอนาคตเขาอาจไปมีคนอื่นเราจะรับไม่ได้นะคะ ก็ เป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะวัฏจักรคนเราความมักง่ายความอะไรแบบนี้เยอะนะคะคนแบบนี้สมัยทุกวันนี้รู้หน้าไม่รู้ใจบางทีเพื่อนสนิทนี่แหละ นะคะเพื่อนๆเรานี่แหละก็ทำเองนะคะ มีเพื่อนป้าแก้วคนหนึ่งนะคะ คือเขาก็ติดต่อคุยกับชาวต่างชาตินู่นนี่นั่นไปนะคะแล้วทีนี้เธอไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ก็ขาดการติดต่อไปเลยนะคะ แล้วเพื่อนของเธอก็รู้จักอีเมล ที่จะติดต่อผู้ชายคนนั้น เพราะว่า เพื่อนป้าแก้วคนนี้ภาษาเขาก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ บางทีก็ให้เพื่อนช่วย บางครั้งก็มาให้ป้าแก้วช่วยด้วยบ้างนะคะ แล้วทีนี้ <coughs> พอเธอเข้าโรงพยาบาลเพื่อนคนนี้ของเธอนะคะ ก็ส่งอีเมลไปบอกว่า ตอนเนี้ย ผู้หญิงคนนี้มีแฟนใหม่แล้ว คุณเลิกติดต่อเลิกสนใจ เลิกคุยกับหล่อนเถอะหล่อนไม่สนใจคุณหรอกนะคะ พอหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาล เธอก็ทักไปนะคะ ว่าสวัสดีเป็นยังไงเนี่ย ฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะคะเขาก็แคปข้อความนั้นมาบอกเธอ นะคะ ตอนแรกเธอไม่รู้ว่าใครนะคะ หลังๆสืบไปสืบมาก็ถึงได้รู้ว่าเป็นใครนะคะ เพราะว่า หล่อนเอาอีเมลอีกตัวหนึ่งนะคะ สร้างโปรไฟล์ใหม่เพื่อที่จะเข้าไปบอกผู้ชายคนนี้นะคะ คือโชคดีที่เขาไม่เชื่อนะคะ เขารอเธอนะคะ พอเธอนั่นมาเธอก็ส่งรูปเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรต่างๆ บิลต่างๆ ค่าโรงพยาบาลให้เขาดูนะคะ เขาก็บอกว่าฉันเชื่อมั่นและฉันรอคุณ เพราะว่าเราไม่ได้ใช่เด็กๆที่คุยกันนะคะ เขาบอกแบบนี้ แล้วตอนนี้ก็แต่งงานไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ เพื่อนป้าแก้วคนนี้ก็มีลูกมีครอบครัวที่น่ารักนะคะ นี่คือความเชื่อมั่นและไว้ใจนะคะ แล้วก็เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็เยอะนะคะ ตอนนี้เธอเลิกคบกับเพื่อนคนนั้นไปแล้วนะ อ่ะ วันนี้ป้าแก้วก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ2-3 วันก่อน อังกฤษมันอุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็จากเมื่อวานนี้ ถึงวันนี้อากาศเย็นลงเยอะนะคะป้าแก้วก็เสียงจะเริ่มเปลี่ยนๆเนาะ <laughs> เอาค่ะวันนี้เอาเรื่องนี้มาฝากคุยกันนะคะสาวๆคุณต้องมั่นคงนะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในผู้ชายของคุณ คุณไม่ต้องไปโกรธผู้หญิงเหล่านั้นหรอกที่แอดมานะคะ ถือซะว่าเป็นเห็บเหาเห็ดไหลเป็นเห็บหมาไปนะคะ คนมักง่ายนะคะ เขาจะต้องได้รับในสิ่งที่เขาทำนะคะเอาละค่ะไปแล้ว